สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันนะครับผม กลับมาถึงบ้านนะครับ มาเจอ พัสดุวางอยู่หน้า เจ้าออมทรัพย์นะครับ ผู้ส่งนะครับทางเพจ Item Bar นะครับ คุณธนาวัฒน์ อิงมาลง จาก 208/484 หมู่ 8 ตำบลบ้านเป็ด อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น นะครับผม ส่งมาที่นี่ครับ อำเภอแคนดงบุรีรัมย์ มันคืออะไรเอ่ย ส่งมาที่บ้านสายมันของเรา มันคืออะไรเอ่ย น่าจะเป็น ทางอาเซียผู้ใจดี นะครับ ที่พี่เขาเคยบอกว่าจะส่ง ก้านปัดน้ำฝนมาให้ใส่มาให้ชมนะครับ น่าจะใช่ เดี๋ยวลองแกะดู วน เอากรรไกรออกมาด้วย
เอาอะไรนะ
กรรไกร
เอาไปตัดอะไร
มาแกะพัสดุดู
หรอ จะไปทำอะไรก็เอาได้แต่กลัวเอามาตัดใจเขา
เราได้
แม่เก็บเสื้อผ้าแล้ว
พรีเซนเตอร์สาวสวยครับวุ้นเส้นสายมัน
วุ้นเส้นสายมันแล้วก็สายยั่ว มันหยังนี่
จาก ทางเพจ
เก็บผ้าให้แม่เด้อ
Item Bar นะครับ Item Bar จะเป็น อะไหล่แต่งนะครับร้านขายอะไหล่แต่งรถบรรทุก เดี๋ยวก่อนแกะนะครับถ่ายรูปนิดหนึ่งมาพร้อม นี่ครับหน้าตาของเพจก็จะ เป็นแบบนี้เลยครับ
ตัดเลยนะ
Item Bar อะไหล่แต่งรถบรรทุกนี่ก็คือก้านปัดน้ำฝนนะครับ
ฝนก็จะมาแล้วเนาะ
ตัวนี้แหละ
ฝนจะมาแล้วเด้อ
หน้าตาเพจจะเป็นแบบนี้เลยนะครับไปติดตามไป ส่องดูครับ
เราต้องรวดเร็วนิดนึงฝนจะตก
แล้วคือบ่เห็นหนูอะ
ไปเก็บผ้าเราเร็วฝนจะตก
ไม่เอาน้ำไปฉีดหนูเหรอ
แกะออกมาดู หน้าตามันจะเป็นยังไง จะเป็นดาบซามูไรหรือเปล่าน่าจะเป็นคน น่าจะอาเซียเขาน่าจะส่งดาบซามูไรมาให้แล้วมั้งนี่ รูปทรงมันคล้ายๆกันด้วย
อุ้ยลงมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ที่ในเป็นตัวสี่ ที่มันก็ตัดจะ
เปิดออกมาแล้ว
โอ้ มันโมเมนแนวปัดน้ำฝนหน่อย
เฮ้ย ดาบซามูไร
มันคือดาบแท้ตี โอ้มันหลายอันเด้นี่
สองคู่
มันคือส่งมาให้สองคู่มันบ่คือกันติ
สองคู่ คือกัน
โอ้
แบบสปาร์ตา
เฮ้ยเชื่อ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 
เอา
เฮ้ย เอา
แม่นาง
มันคือมีดดาบเนาะ
นี่เจ้าทำอะไรแม่นาง
ข้าเห็นมีดแล้วข้าอยากจะฟัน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 
<laughs> ใจเย็นๆแม่นาง
อันนี้เป็นการแสดงนะคะ
รับรองเจ้าได้ฟันแน่นอน
อุ้ยงั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้
เอาตัด ถงน็อต มีน็อตมาให้ด้วยนะครับ
มีน็อตให้กี่ตัว
มีน็อตให้ด้วยโอ้นี่ ขอบคุณมากๆเลย
วู้ มันสุดยอดจริงๆค่ะโอ้ยเงาตาแตกพี่น้องโอ้ข่อยบอไปใส่ดอกแนวขากระจกอะไรฟันผัวเป็นตะเข่าดีโพด วิ่งเงาตาแตกด้วยว่ะ
โอ้ส่องเห็นหน้าตัวเองเลยครับ เงาจริงๆเฮ้ย
โอ้ ตีฝั่งนี้ เฮ้ยอะเฮ้ยอะอ๋อไม่ใช่
เอาถื
อุ้ยมันเงาจริงๆนะ
อเอา แกะสองอันแล้วถือยืนถ่ายรูปหน่อยสิยืนถ่ายรูปหน้ารถ
ยังเงาว่ะ เงาเฮีย ราคาก็ไม่แพงเนาะ
ใช่
ราคาก็
ร้านนี้ ราคาอยู่หลักร้อยครับ ก็สนใจก็
ดูอ่ะ
ติดต่อสอบถามไปทางร้านได้เลยนะครับ
อุ้ยตี
พิมพ์ค้นหาเลย
น่ากลัว
Item Bar อะไหล่แต่งรถบรรทุก
มา
ยืนนี่แหละ
คือยังไง
ถือ จับสองข้างนะ จับเหมือนมีดาบนะ
แต่บ่เคยเป็นหนังจีน
อันนี้มันเงา
ทางไหนก็ได้นั่นนะ สั่นละ หนึ่งสอง ยกขึ้นยกขึ้นอันนึง ให้มันเห็น
ยังไง อย่างนี้วะ
หนึ่งสอง ไปเดี๋ยวเอาไปเทียบดู โอ้วันนี้เจ้ายอดอัศวินได้ ของดีมาใส่รถแล้ว
เงาตาแตกอีหลี
ของเดิมนี่ทำเองครับ ของเดิมนี่ทำเอง ถามว่า ไอเลดที่เอามาทำตัวนี้เนี่ยเอามาจากไหน เอามาจากหมวกตัวนี้ครับ ปีกหมวกครับใช้ปีกหมวกในการทำ นะครับ
วิตีเขาชอบมากเลยอ่ะ
ใช้ปีกหมวกในการทำประยุกต์ตัด ตอนนี้ของเดิม ทีนี้วุ้นเส้นช่วย เอามา วางใกล้ๆกับของเดิมหน่อยสิ
โอ้เงา
ยกขึ้นยกขึ้น
เอ้ยบาทเอาว่างจังไหน
นะ
ว่างไหน
อันนี้เดี๋ยวจับให้ นี่อย่างนี้จับไปอย่างนี้ อย่างนั้นเด้อ เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน หันหน้ามามองกล้องด้วย
เดี๋ยว เอามองมันจะถ่ายคนหรือมันจะถ่ายไอ้นี่
ถ่ายทั้งรถทั้งคนนะมองกล้องด้วย1 2ใกล้ๆหน่อยโฟกัสหน่อย เรียบร้อยนี่ครับ ถ้าเทียบให้เห็น
มันคือเป็นตาย่านแท้
เอาเทียบใหม่ดิ เอาเทียบเอายกขึ้นใหม่ ถ้าเทียบไม่เห็นนะครับของทางร้านกับของตีเล็กที่ทำเองนะครับโอ้โหคนละชั้นเลย ต่างกัน ยังกับฟ้ากับเหวเลยครับตัวนี้สวยมากเป็นทรงดาบซามูไรครับ
แต่ว่า แต่หูน็อตมันมาตามกัน
วันนี้เราจะเป็นยาว ยุทธจักรแล้วนะครับสำหรับเจ้ายอดอัศวินของเรา
ตีมันรูไม่เท่ากัน มันรูไม่เท่ากัน
รูไม่เท่ากันบ่
จ้ะ
เราเจาะสามารถเจาะได้เรามีสว่านอยู่ สว่านเรามี
นี่มันต้องมาตรงนี้ใช่ป่ะ
ไหน
มันอยู่ระหว่างไหน
ไม่ใช่เราก็เจาะรูก้านปัดน้ำฝนเราไง
อ๋อ
เอา เดี๋ยวไปเอาสว่านมาเจาะก่อน เดี๋ยวขอเวลาเจาะแป๊บหนึ่งครับ
ไปใส่ให้ผัว
อันดับแรกครับต้อง ถอดออกก่อน ถอดของเดิมออกก่อนนะครับ นายช่างหญิงของเรานะครับวุ้นเส้น จัดไปเถาจัดไป
เฮ้ยเชื่อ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 
หัว ถอดออกไปหนึ่งข้างแล้วลองหยิบ ของ ตัวใหม่เทียบดูสิ
ใหม่ๆอะไรก็สวย
ไม่เอาไปใส่นู่นนะ
ยังไงอ่ะ อ๋อตัวใหม่อ๋อ เอาคนละข้างตัว โอ้ยไปจะเอาไปฟันหัวดีค่ะ
โอ้เข้ากันเลยครับ เข้ากันเลย ต่อไปก็จะเป็น ขั้นตอนของการเจาะรูนะครับ เรียบร้อย
ทะลุ
เรียบร้อย
ทะลุ
อ้าวข้างหนึ่งแล้ว
อีทะลุ
อ้าวถอดออกมาแล้วก็ใส่เลย ถอดน็อตออกมา หมุนน็อตออกมา ใส่น็อตใหม่ครับ อันนี้จะจับให้ หมุน
ใช้แนวคันดิ
เอาหมุนให้มันเข่าก่อน
มันเป็นปากแปรตัว
ครับวะ
ไม่
เอาขัดใส่ตัวนี้ก่อนวะ นี่
ได้แล้วเราต้องใช้ที่ขัน
หมุน จับไปก่อนจับไปก่อนงั้น
มัน อุ้ย
อีกตัวหนึ่งน็อต ปล่อยเอาน็อตไปใส่ เงาตาแตกเลยครับ
นิ้วเขาเด้อ
เอาละเรียบร้อย เป็นไงล่ะครับ ข้างหนึ่ง นี่เปรียบเทียบนะครับให้เห็นว่า ตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับต้องขอบคุณ ทางร้านด้วยนะครับผม Item Bar อะไหล่แต่งรถบรรทุกนะครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับผม เดี๋ยวใส่อีกฝั่งหนึ่งให้เสร็จก่อน รอสักครู่
เงาตาแตก ทะลุจอ มันทำไมไม่เท่ากัน หรือว่ามันเป็นแบบนี้ มันทำไมไม่เท่ากัน
ทำไมไม่เท่ากันบอก
อืม
ก็เพราะว่าก้านมันไม่เท่ากันอยู่แล้ว
มา ไม่เคยสังเกต
มันอย่างนี้กับอย่างนี้เห็นไหม ตัวนี้มันก็จะขึ้นสูงตัวนี้มันก็จะเอียง
สวยงามตามท้องเรื่อง เฮ้ย ดี เฮ้ย
เป็นอย่าง
ตกใจ เอาให้มันแน่นบ่
เรียบร้อย
สวยมาก
เรียบร้อยเป็นไงครับ
แน่บ่หูดอก
เป็นไง
เขาบ่เข้าใจแน่ว่าตี
นี่ สวยงาม อันนี้เราเอารู ยึดรูเดิมนะครับรูที่ เขาเจาะมาให้แล้ว จะแตกต่างกับ ไอ ของเดิม นะครับสังเกตว่าของเดิมเนี่ย ผมจะเจาะตำแหน่งเนี่ย คนละตำแหน่ง ตัวนี้ตำแหน่งกลาง ตัวนี้จะอยู่ใบปัดด้านขวานะครับแล้วก็จะ ชิด ด้านล่าง นะครับรูที่2ส่วนรูนี้ก็ตำแหน่งเดิมตัวนี้ก็จะชิดข้างบนนะครับ มันก็เลยจะออกมาทรง หันหน้าเข้าหากัน แต่ว่าตัวนี้ นะครับเขาเจาะมาให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือตรงกลางใบปัดทั้งคู่ นะครับมันก็จะ หลายคนอาจจะมองว่าเอ๊ะทำไมมัน ไม่เสมอกันนะครับเพราะว่าปัดน้ำฝนตัวนี้มันจะชี้ขึ้นก็ตามนี่แหละครับตามก้านปัดน้ำฝนเลย นี่แหละครับ มันก็จะเป็นแบบนี้ สวยงามละครับ ยังไงยังไงก็สวยงาม สุดยอด จบลงไปครับผม ใครสนใจ นะครับชุดแต่งหล่อๆอย่างตัวนี้นะครับเป็นก้านปัดน้ำฝน ก็สามารถ ไปที่เพจ นี่เลยครับ Item Bar เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ นี่เลย Item Bar อะไหล่แต่ง นะครับที่เพจ ร้านน่าจะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับเพราะถูกส่งมาจากขอนแก่น ดูจาก ใน ราคานะครับที่เขียนบอกเอาไว้ก็ อยู่ที่390 บาทนะครับ390 บาทต่อคู่ โอ้พอดี ร้านยางโทรมาครับขออภัยด้วย เดี๋ยวผมจะลอง นะครับผมจะลอง อีกรูปแบบหนึ่งนะครับเพื่อให้แบบว่ามันจะได้หันกระบี่เข้าหากันนะครับมันเป็นทรงกระบี่แหละ ผมจะลองถอดรูนี้นะครับแล้วก็ เบี่ยงลงมาด้านล่างนะครับเพื่อให้เข้ากับ เนี่ยเอาช่องนี้แหละ ช่องด้านบนเนี่ยลองดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ นี่ครับ ถ้าสมมุติว่า ถอดแล้วก็ใช้รูนี้ ใช้รูที่มันมีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นลักษณะนี้ ลักษณะจะ ชนกันพอดี นะครับ สวยหรือเปล่าไม่รู้ สวยหรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมว่ามันชนกันมัน ดูไม่ค่อยดี จะลอง ถอด แล้วก็ขยับ สมมุติว่าเราขยับขึ้นนิดนึงนะครับไม่ให้ชนกันเนี่ย แล้วก็เจาะรู ช่วงตรงกลางตรงนี้เนี่ย ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ แต่ถ้านี่ตำแหน่งเดิม หรือจะลองขยับลงมาอีกสักนิด แต่ผมว่าก็เอาแบบนี้แหละใส่ตำแหน่งเดิมก่อนครับ ใส่ตำแหน่งเดิมเรียบร้อย มันจะเป็นแบบนี้ครับโอ้โหเข้ากันเลยครับ สวยงามมาก ก็ต้อง ฝากไว้นะครับ ฝากไว้นิดนึง เผื่อใคร สนใจก็ไปที่ทางเพจนะครับ Item Bar อะไหล่แต่งรถบรรทุก หรือว่าท่านใดที่อยู่ แถวๆนั้นนะครับอยู่ในจังหวัดขอนแก่นก็อาจจะรู้ดี นะครับผมขอบคุณทางร้านด้วยครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ